เช็คเรตติ้งบ่วงวิมาลา อี พี ที่มิว ศุภศิษฎ์ได้เท่าไหร่ไปดูกัน ละครบ่วงวิมาลาทางช่องเจ็ดเปิดตัวละครใหม่อย่างหนุ่มฮอตระดับอินเตอร์ มิว ศุภศิษฎ์ได้ฮือฮาตามความคาดหมายในโลกโซเชียลเปรี้ยงปังติดเทรนด์ทวิตเตอร์ระดับโลกสมกับที่ผู้จัดคนเก่งหนิง ปณิตาตั้งความหวังไว้ว่า แต่แล้วเรตติ้งบ่วงวิมาลา อี พี นี้ได้เท่าไหร่ไปดูกันจ้า โดย อี พี ที่ออกอากาศวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่การปรากฏตัวของมิว ศุภศิษฎ์ บ่วงวิมาลาทำได้ไปที่ สามจุดเจ็ด ลดลงจาก อี พี ก่อนที่ทำไปได้ สี่จุดศูนย์ แต่ยังคงคว้าแชมป์ไปครองเพราะคู่แข่งอย่างวิวาห์ฟ้าแล่บช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้ไปที่ สามจุดสาม และสาปซ่อนรักช่องสามได้ไปที่ สองจุดหนึ่ง